อ่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ โอ
คร้ับโอ้หมูทำไมเกาะอย่างนั้นอ่ะหมูสวัสดีสวยๆสิ
อ่า
ทำยังไง
ครับ
ครับสวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ
อ่า วันนี้เรามีภารกิจนะครับ
อ่ะมีภารกิจอะไรครับวันนี้หมูรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
หมูยังไม่รู้เรื่องนะครับพ่อ
เอง นี่เราจะไปเอาของสูงครับ
ฮะ
เราจะไปเอาของสูง
เฮ้ย ไปเอามิมใช่ไหม
โอ้โหไม่แน่ครับเดี๋ยวพาไปดูครับว่าอะไร
เนาะ เราจะให้หมูเบนขี่พี่ขวัญไปเลย เออวันนี้ไม่ได้ป้องกันด้วยทำยังไงดีอะ
อ่า
อยู่สูงด้วยวิ่งหนีก็วิ่งไม่ได้
ไปเราไปเอาของสูงดีกว่าครับ
เอาเราไปเอาเลยดีกว่าป่ะเราแกล้งหมูแบน เออน่าเสียแล้วครับทีนี้ทำยังไงอะ
เดี๋ยว เอาหมวก
จะหนียังไงได้อะทีนี้ ยิ่งของสูงด้วยทีนี้อยู่บนช้างอีก
ตายแล้วครับงานนี้งานเข้าแล้ว
ตายแล้วหมูของเรา
เอาหมวกกันกันพึ่งไว้ไม่ได้
เอ้ยไม่ได้
ไปเอาของสูงเฉย
เราไม่ไม่ป้องกันนะครับงานนี้ ดูหมูแบนคิดหนักแล้วครับ หนีไม่ได้ด้วย
ขี่ช้างอยู่
เขาขี่ช้างอยู่
ให้มันปล่อยให้มันปล่อยไป
ฮะ โอ้ปล่อยมันไป <laughs> หมูบอกว่าปล่อยมันไปนะครับ เนาะ เอาดูว่าหมูแบนเราจะทำยังไงนะคะเอาของสูง จะไหวหรือเปล่า
อะไร เดี๋ยวก็มากินพาไปเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นก่อนรอลุ้นก่อน
เราลุ้นก่อนว่าเอ้ยหมูแบนคิดหนักไหนให้ดูสีหน้าก่อน
อยากให้เป็นผึ้งเถอะนะ
ไหนจะทำไงสิ
อ๋อ อะไรนะ
อย่าให้เป็นผึ้งเถอะนะ
อย่าให้เป็นผึ้งนะ
อยากอยากให้เป็นผึ้งเถอะนะ
อย่า
ไหนทำยังไง อยากให้เป็นผึ้งเถอะนะ
โอ้
อย่าให้
มีการขอร้องว่าอย่าให้เป็นผึ้งนะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูครับว่าของสูงของเราเนี่ยจะ
อืมของสูงของเรานี่คืออะไร
จะเอาง่ายจะเอายากขนาดไหน
เราถึงใช้ช้าง
ต้องฝึกช้าๆนะครับเพราะว่าเป็นของสูงจริงๆ
อืม เอาตอนนี้แต่ตอนนี้ อย่าเพิ่งช่วยเด้อให้ควานเราเอามาเองนะพ่อ อ่าควานเราจะพาพี่ขวัญมาได้หรือเปล่า อ้าวรู้ความสามารถครับ อ้าวเร็วๆ
ใช้ขากระดิกวะ
ใช้กระดิกอยู่
กระดิกกระดิกข้างเดียวเนาะดิกซ้ายไปขวาดิกขวาไปซ้ายเนาะ
กระดิกข้างนู้นน่ะเนอะ โอ้โหเออมาแล้วมาแล้วโอ้โหเก่งมากครับ เริ่มแล้วครับเริ่มมีวิชาติดตัวมาแล้ว
อ่า
เอา
เดี๋ยวเราจะลองให้เอาของสูงดูครับจะไหวไหม
โอ้ โน่นขนาดลุงทำไมขึ้นสูงจังเลยนุ่น
นู่น
ขึ้นขึ้นไปทำอะไร
ไม่โก้แฮะ
ช้างสูงกว่า
ไม่ลุงสูงหรอเป็นวงช้าง
เอาเร็วๆโอ้ พาพาพี่ขวัญมาให้ได้อะ เราดูนะครับอ่าพ่อไม่ช่วยนะครับงานนี้
ได้ยัง
เดี๋ยวพึ่งให้มันมาเอง
แล้ว
ขาทางนู้นสิกระดิกขาทางนู้น ทางนู้นเออเห็นไหมนั่น เออเออก๊อกน้ำหักอีกนะ โอ
โอ้ของสูง้มันก็คืออะไรเนาะเนาะ
มาแล้วครับโอ้โห ฝีมือไม่ธรรมดา
ฮะ
นี่
ของสูงคืออะไรโอ้นุ่น ต้นไผ่นุ่นหรือเปล่านุ่นยอดสูงสูงนุ่น
โอ้มันแค่อยู่บนปลายไฟหรือเปล่า ฮะ อยู่บนปลายไฟหรือเปล่า
อยู่บนปลายไผ่หรือเปล่า
เคลียร์เลย
<laughs>
เคลียร์เลย คุกว่ะ
อืม
เคลียร์เลย น่าไม่เห็นคุกว่ะ
ตอนนี้ควานเราเครียดหนักอยู่ค่ะ
ไหน
เหตุหนักเรื่องอะไรนะครับของสูง
กลัวจะ กลัวจะ กลัวจะเจอรังผึ้ง
ไหนอะพ่อ
ยังไม่ถึง
ของสูงของสูง
อ่าได้กิน ได้กินอาหารไปพร้อม
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยพ่อ
โอ้ก็มันยังไม่เห็นรังมันเนาะเดี๋ยวพ่อ
ถ้าเห็นรังก็ทำยังไงล่ะงานจะหนีทันเหรอ
พ่อกำลังหาดูว่ามันของสูงมันคืออะไรอ่ะ
อืม
พึ่งหรือเปล่า
นี่ตัดแต่งใบออกให้พี่ขวัญกิน <laughs> ที่ใคร
กี่เชือกไหนครับวันนี้
พี่ขวัญ
อ้าว เรามาเจอกันครับของสูงเรา
อ้าวของสูงอะไรทีนี้
นี่ไงครับ
เลย
<laughs> กล้วยเออ
ตกใจไหมครับ
โอ้แสดงว่าหมูแบนขอพรถูกใช่ไหม
เอาเอามีดมา
เฮ้ย
เฮ้ยงานจะไหวไหม
ไว้
ตัดแล้วต้องถือไว้ด้วยเลย
มันหนักได้ไง
ให้พี่ขวัญเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ตัดแล้วก็
ก็นั่นแหละแล้วใครจะถือเครือกล้วยไว้ให้งานล่ะ
ก็หย่อนเบ้มา
อื
โอ้
ม พูดนะ
อ่าแล้วต้องไปช่วยนะครับ
พูดในพูดง่ายนะครับ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตัดกล้วยนะครับทีนี้
อ่าให้พ่อขึ้น
อ่า
อ่าดูวิธีการขึ้นช้างเดี๋ยว ให้ดูนะคะท่านใดที่ อยากเป็นควานช้างฝึกหัด
นี่ครับมามาตรงมาตรงฝั่งนี้เพราะว่าจะได้เห็น
อืม
ทางหมดนะครับ
นี่ช้างถ้าฝึกมาโดนฝึกมาแล้วเขาจะรู้นะคะว่าต้องทำยังไง
อ่า ถ้า
ขั้นแรก
อ้าว ต้องเรียกให้ช้างหยุดก่อนนะครับฮาว
ทำไมมันแดดมันส่องมันไม่ชัดเลย
ชัดไหม
เออ
อ่ามานี่ครับมาเตะขาเนี่ยครับนี่เตะตรงนี้นะครับ
ปึ๊บเขาก็จะรู้งานกันนะ
อ่าครับ เนี่ยจับนี่ครับ
ปึ๊บ
แล้วก็ ดีดดีดนะครับดีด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 ตัวนะครับ
ดีด ดีด ดีดตัว เอ้า โอ้ยชิบ <laughs> ติดหมู
โอ้ย
แม่
ว้าวโอ้โหทำไมเลี้ยวแรงจังเลย
เฮ้ย มา
ใจเย็นๆใจเย็นครับ
อ่าใครเป็นคนตัด
แบนตัดแล้วใครจะจับ
นะครับ
กล้วยให้แบนล่ะเอาแบนกอดไว้
จับนี้
แบนอาจจะไม่ไหวนะ
กูไม่ไหว
เออเบนกลัวไม่ไหวละ
เอาชิดช้างไปวะโอ้กวาดช้างเลย เอาเดี๋ยวจะเอาเอากา
พี่ขวัญชิดนิ่งๆ
ฮะ ฮะ ตัดขาดไหม ฮึบ
โอ้ ทีเดียว
เออทีเดียวเลย นี่มีเครือเดียวบ่
เดียวครับ
มีเครือเดียวนะคะแก่
เครือเกแล้ว
ที่แก่แล้วนะคะตอนนี้เออยางมันหยดใส่เสื้อแบนนั่นกางเกงอ่ะ
มาบอก
นะ นี่เสื้อเครือเครือเกแล้วนะครับ
อืมแล้วก็ จะเอาไปบ่มไว้นะคะ
ไว้ให้วาวา
ไว้ให้บาวากิน หรือว่าไว้ใส่ยาให้แต่ละเชือกกินนะคะ
ไป เดินขี่ช้างไปวะ
นี่ภารกิจของสูง
เออ
ก็เสร็จแล้วนะคะ
เออ
คือส่วนเครือนี้ก็คือยังไม่แก่นะคะยังอ่อนอยู่
มาแล้วจ้ากล้วยเบสขี่ช้างไปทางโน้นเลย
<laughs> พี่ขวัญ
ขี่ช้างไปเดิน
พี่ขวัญคิดว่าจะได้ไปเที่ยวไง
แม่ว่าเกาะขาไปก็หูเลย
เราจะไปต่อดู
อุ้ยตะโขกระบี่แล้วควาดช้างทำไมไม่ถือตะโขอยู่
ตะขอนั่นเดี๋ยวเอาเอาเอาเดี๋ยวก๊อกน้ำตะพด
เออไปโอ้ยดู
ใหญ่ก๊อกน้ำ
เออ ไอ
<laughs>
ของสูงเราได้มาแล้วครับ
นึกว่าไอ้พึ่ง
นึกว่าจะพึ่งนะครับหมูแบนรอดตัวนะครับ ดีใจเลย ไม่ใช่พึ่ง
กล้วย
ไป
นี่คือเราใช้ประโยชน์
ไปไหมควานช้างขี่ช้างไม่ไปครับดู
จากสัตว์เลี้ยงในบ้านนะคะ อะไรที่สูงๆแล้วก็ใช้ช้างเป็นส่วนร่วมนะคะเพราะว่า เขาก็เป็นสมาชิกในครอบครัวของเรานะคะสร้างกิจกรรมด้วยกันนะคะ
รั่วรั่ว
ทั้งช้างทั้งควานน้อยควานใหม่
ไปมาพ่อก็ดังอยู่เชื่อไหมเราไม่ใช่ควาน
เออเอาตัวเองเป็นควานเนาะเกาะมาแล้ว อ๋อพ่อไม่ได้ช่วยนะครับพ่อเป็นเป็นแขก วี ไอ พี สมมติพ่อเป็นแขกงาเป็นคนเป็นควานช้างอาพาแขกทัวร์ โอ้ย <laughs> หมูร้องอีกแล้ว โอ้ตัวก็ใหญ่เท่ากัน อ่ะเร็วกระดิกขามา
ไปละโอ้
พี่ขวัญยังอร่อยอยู่ครับ เกาะมาวะน่ะนะ โอ้มีแต่ขอแต่เกาะช้างมาไม่ได้นะคะ
รั่วไปกินหญ้าตะพดอีกแล้วเหรอ
เออเออเออ นู่น
แล้วป๊าป๊า
เอาเร็วๆว่ะโอ้
เอาเร็วๆเกาะมา เออตะพดจะปรับแล้วครับตอนนี้กินเข้าไปสวนหญ้าตะพดแล้ว
เอาอะ เอาเอาก็ว่ะ
เรา
เอ
น้องบอกยังไง
เอาเกาะตะขอเกาะเออ
บอกใช้คำปากเลยว่าถอยพี่ฟัน
ฟ้าถอย
เออไม่พูดสักคำหรอก
อืม
ฟ้าถอย
สวัสดีครับไปวะ
กระดิกขามาเออ
สวัสดีครับไปวะ ดูวะโอ้
โอ
เขาวาง้ถือไปอารมณ์ไหม
ยพี่ขวัญแกล้งหมูแบนแล้วตอนนี้เนี่ยขนาดคุณพ่ออยู่ด้านบนด้วยนะคะนี่
เออ เออเสียชีวิตไปแล้วไม่เป็นไร ควันนี่
เออควานเสียงค่อยมากเลย
ขวัญเนี่ย ไอ้ขันไอ้ขัน ไอ้ขันไอ้ขัน
เออ โดนตะพดปรับแล้วครับตอนนี้หมูแบนของเรา
รับหนึ่งบาท
โอ้ปรับหนึ่งบาท
อ้าว ให้พี่ขันทำไง
มันทำยังไงถึงจะเอากล้วยลงได้
เอา
สั่งละ
สร้างวะ
สั่งวิควันบิ๊กวะ
ขวานอน
เอาวะ
เอาเอาสั่งได้ไหม
เร็ว
สั่งวะ พูดวะนอนลงวะแล้ว
เอาเร็วๆมาเยอะ
นอนลงสั่งวะเนาะ
เอาวะ
เอาตะขอเกาะด้านหลังวะ โอ้ โหพ่ออยู่ข้างหลังเนาะ <laughs> ก็พากันกลิ้งตกมาจริงๆ
เอารับเลย เอา โอ้ยหมูไม่ได้เรื่องเลยครับ
โอ้โห
อ่า
ตัวใหญ่มากเลยครับ
โอ้เขาจะไหวไหมนี่ หืมอยากติดเสื้อเขาแล้วนี่
เอากี่กี่
แน่แน่แน่
เอา ลงไป อีอาจจะดี อ่ะค่อยลงค่อยลง
แน่ ยางติดเสื้อเลย
อี
ขอบคุณ
อ่ะ
อืม
อ่ะเสร็จภารกิจของวันนี้แล้วนะคะ
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับ
อ่ะ ฝากคลิปหน่อยครับหมูฝากคลิปกับกล้วยหน่อยนี่หมูกล้วยเคยใหญ่มากอ่ะตั้งขึ้นสิ
ควานช้างนี่
โอ้อยู่ข้างบนดูไม่ใหญ่นะ อืม ลูกใหญ่ๆเลยนี่ อ่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามในช่อง
ใครแซ่บๆหนึ่งครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีค่ะ
เก๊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 
โอ้ อ่ะสวัสดีครับพร้อมกันเหมือนตอนเปิดอ่ะหมูแบนไปยืนตรงนู้นว่ะ
สวัสดีครับ เฮ้ย โอ
อ่ะสวัส้ดีครับอยาก
ตายแล้ว
อ้าย อ่ะหมูแบนครับ
สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ
ครับพี่ขวัญครับ โอ
เอ้ อกี่
อยากหมอบสวัสดี